สำหรับผมโลกนี้สวยงามเสมอไม่ว่าจะมองจากมุมไหน จากมุมที่เห็นผืนน้ำได้กว้างกว่า ยิ่งสวยเมื่อได้มองลงมาจากมุมสูง ได้เห็นสิ่งที่แปลกใหม่ไปจากเดิม สัมผัสได้ถึงการเป็นส่วนเล็กๆท่ามกลางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่
ค้นพบชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติแบบ 360 องศา เปิดมุมมองใหม่ที่คุณไม่เคยพบ พร้อมดอกเบี้ย 3% นาน 3 ปี ผ่อนเพียงล้านละ 3,000 บาทต่อเดือน วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายนนี้ที่ Perfect Place บน 8 ทำเล และ Perfect Park ทั้ง 6 ทำเล จาก Property Perfect